สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมพาพี่น้องนะครับที่ สนใจอยากได้แทรกเตอร์นะครับ เข้าร่องอ้อยนะครับ อยู่ร้านสาขาของเรานะครับ ก็จะมีรุ่น บี ยี่สิบสี่ นะครับผม สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ อ่าคันนี้ก็จะเป็น <coughs> ติดใบมีดหน้านำเนาะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีโครงนะครับ โครงกันอ้อยนะครับ แล้วก็คันนั้นก็จะเป็นโครงกันอ้อย นะครับผมราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อืม นี่เป็น บี ยี่สิบเอ็ด ครับผมล้อจะน้อยกว่านะครับ อ่า เบาะนั่งนะครับผมก็จะนุ่มนะครับ มีความนุ่มเป็นพิเศษเนาะนะครับ อ่า หลังคานะครับ โครงนะครับ เป็นแน่นหนาทนทานดีนะครับ นี่ มาเบิ่งทางด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะมีไฟตัวนี้ให้พร้อมนะครับผม นี่เพิ่มติดไฟเพิ่มนะครับ เพิ่มความสว่างในการทำงานได้ในไฟเลี้ยวนะครับผม อืม อันนี้เพิ่นนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ สองปีหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่จั่งใดจั่งหนึ่งถึงก่อนนะครับผม นี่เห็นบ่ครับ อ่า อันนี้คือบริการของเรานะครับผม ตอนนี้มีอยู่สามคันนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็แวะเข้ามา เบิ่งรถจริงนะครับผม สัมผัสรถจริงได้ที่สาขาคูโบต้าหนองพอกนะครับผม นะครับ มาทดลองขับได้นะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นของเรานะครับ ก็จะเป็น อ่า ฟรีดาวน์นะครับผม ใช้ฟรีหกเดือนผ่อนอีกทีปีหน้านะครับ ผ่อนงวดละเท่าใดว่าตินะครับผม ก็จะประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกโครงกันอ้อยนะครับ หรือว่า บ่เลือกนะครับผม ก็มีให้นะครับ รถแทรกเตอร์นะครับรุ่น B Series นะครับ บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับเอาไว้เขาลองออยลองมั่นได้สะดวกนะครับ ประหยัดต้นทุนนะครับแรงงานเนาะนะครับผมจะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาที่สาขาไดเดอร์นะครับ สนใจอยากได้รถแทรกเตอร์รุ่นใดนะครับก็สามารถที่แวะเข้ามาที่สาขาได้ของเฮานะครับ คูโบต้าเจริญชัยร้อยเอ็ดสาขาหนองพอกนะครับผมเส้นทางระหว่างอำเภอเลิงนกทาครับจังหวัดอำเภอหนองพอกนะครับผม ออกมาทางเลือกนะครับไกลซอหนองพอกนะครับก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับถ้าเกิดว่า ดูหนองพอกนะครับก็จะอยู่ด้านขวามือเลยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของหนองพอกมานิดนึงนะครับ แวะเข้ามาได้นะครับ ผมสอบถามเงื่อนไขรายละเอียดกันได้ที่สาขา หนองพอกของเรานะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ